เต้านมอะค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเต้านมเล็กก็ไม่ได้บ่งบอกว่าน้ำนมคุณแม่จะน้อย เต้านมใหญ่ก็เหมือนกันก็ไม่ได้หมายความว่าเต้านมใหญ่แล้วนมของคุณแม่เนี่ยจะเยอะ แพทย์หญิงณัฐิยาชูเมืองนะคะ กุมารแพทย์ทารกแรกเกิดและปริกำเนิดโรงพยาบาล บี เอ็น เอช ค่ะ คือคุณแม่แต่ละคนนะคะคือจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับว่าปริมาณต่อมน้ำนมของคุณแม่ค่ะ แต่ละคนไม่เท่ากัน ซึ่งต่อมน้ำนมเนี่ยไม่สามารถจะ represent ได้โดยการดูขนาดของเต้านม เพราะว่าในเต้านมอะค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเต้านมเล็กก็ไม่ได้บ่งบอกว่าน้ำนมคุณแม่จะน้อย เต้านมใหญ่ก็เหมือนกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าเต้านมใหญ่แล้วนมของคุณแม่เนี่ยจะเยอะสองก็คือพวกเรื่องปัจจัยต่างๆทางด้านสุขภาพของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่น พวกโรคไทรอยด์หรือว่าโรคเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้มีปริมาณฮอร์โมนของการสร้างน้ำนมอะค่ะไม่เท่ากับคุณแม่ที่สุขภาพดีแข็งแรงปกติ ปัจจัยที่สามอะค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวินัยและก็คือในช่วงแรกอะค่ะที่หลังจากคลอดไปเนาะคือคุณแม่ต้องมีการกระตุ้นให้สร้างน้ำนมอย่างเหมาะสม แล้วก็ถูกวิธีค่ะ ช่วงแรกเนี่ยก็พยายามเอาลูกเนี่ยให้เข้าเต้าได้บ่อยที่สุด แล้วก็มีการระบายน้ำนมออกจากเต้าอะค่ะทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าสมมุติในช่วงสัปดาห์แรกเราไม่ได้เอาลูกเข้าเต้าเลย หรือว่าไม่ได้มีการปั๊มนมระบายน้ำนมออกจากเต้าเลยเนี่ยก็จะทำให้น้ำนมของคุณแม่ค่ะน้อยลงได้ค่ะ ในช่วงระหว่างที่ตั้งครรภ์นะคะจริงๆก็มีการดูแลร่างกายตามปกติไม่ได้เครียดจนเกินไปนะคะทานอาหารที่เหมาะสมครบห้าหมู่สุกสะอาดแล้วก็ต้องระมัดระวังในการทานยาบางชนิดทั้งสุขภาพตอนตั้งครรภ์ด้วยแล้วก็อาจจะมีผลต่อน้ำนมในอนาคตตอนหลังคลอดได้ค่ะแล้วก็ทานพวกวิตามินเสริมที่คุณหมอสูติแพทย์เขาให้อย่างสม่ำเสมอ เออจริงๆถ้าเป็นอาหารคำตามคำแนะนำ standard ทั่วไปคือจะให้ทานอาหารที่ครบห้าหมู่ค่ะแต่ส่วนที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือคุณแม่ในช่วงที่ให้น้ำนมอะค่ะอาจจะมีความต้องการของโปรตีนที่เยอะกว่าคุณแม่ตามปกติอะค่ะแนะนำให้ทานโปรตีนอย่างน้อยประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวเนาะส่วนอาหารจากธรรมชาติจริงๆแล้วก็พวกหัวปลีขิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถทานได้อาจจะมีช่วยในการช่วยกระตุ้นน้ำนมให้หลั่งน้ำนมดีขึ้นค่ะวิตามินเสริมที่คุณหมอสูเขายังจะให้อยู่ก็จะเป็นพวกธาตุเหล็กแคลเซียมวิตามินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยคุณภาพของน้ำนมแม่ค่ะขึ้นอยู่กับ nutrition ของคุณแม่เป็นสำคัญเลยถ้าคุณแม่ทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนน้ำนมก็จะมีคุณค่าตามไปด้วยค่ะ ไม่เกี่ยวเลยค่ะปริมาณของน้ำนมขึ้นอยู่กับต่อมของน้ำนมซึ่งต่อมน้ำนมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณไซส์ของนมเลย จริงๆแนะนำให้คุณแม่ที่ปริมาณน้ำนมมีเยอะมากค่ะก็แนะนำให้เก็บอย่างเหมาะสมเก็บใส่ในถุงน้ำนมแล้วก็ถ้าเยอะมากๆอาจจะต้องมีการจัดระเบียบสต็อกให้ดีเพราะว่าถุงทั่วไปเราไม่สามารถใช้เก็บน้ำนมได้ค่ะเวลาเราเอาน้ำนมไปแช่ในช่องฟรีซอะไรเงี้ยค่ะถุงอาจจะแตกรั่วซึมทำให้มีความปนเปื้อนในน้ำนมน้ำนมมันไม่สะอาดอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วก็พยายาม back to basic เนาะคุณแม่พยายามปั๊มต่อเนื่อง ถ้าสมมุติว่าทำทุกแบบทุก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วปั๊มแล้วยังออกน้อย ต้องกลับมา recheck ด้วยว่าคุณแม่หนึ่งปั๊มถูกวิธีหรือเปล่า เครื่องที่ปั๊มใช้ได้มาตรฐานหรือเปล่า ขนาดกรวยปั๊มนมที่เลือกค่ะ มันถูกต้องหรือเปล่าทำไมไม่สามารถดึงน้ำนมออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้นอกจากปั๊มนมอย่างเดียวค่ะ อยากให้แบบพยายามเข้าเต้าช่วยด้วย เพราะว่าทุกเครื่องปั๊มนมทุกยี่ห้อเนาะก็จะพยายามทำเลียนแบบการดูดของลูกของเราอะให้ได้มากที่สุด หนึ่งก็คือคุณแม่ลดรอบปั๊มลงหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้มีการระบายน้ำนมออกอย่างเหมาะสมทุก สองถึงสาม ชั่วโมงหรือเปล่าค่ะ ถ้าสมมติคุณแม่ลดรอบปั๊มนมเนี่ยมันก็อาจจะเอฟเฟกทำให้ปริมาณลดน้อยลงได้ เพราะว่าฮอร์โมนที่สร้างน้ำนมคือหรือฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยค่ะสามารถอยู่ในร่างกายเราเนี่ยได้ประมาณ สาม ชั่วโมง ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราเริ่มยืดรอบปั๊มอะค่ะ ปริมาณโปรแลคตินเลเวลในร่างกายก็จะต่ำลง พอต่ำลงเนี่ยมันก็ทำให้ปริมาณน้ำนมเนี่ยมันลดลงไปด้วย